มาเธอละสองขั้นวันนี้บ่เหลือใจหรอก
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแมงมุดเอง
อีบุญไหลเลย
ฮะ
อีบุญไหล
บ่แล้วบักสายอยู่มันบ่ได้อัดซ้อนน้ำได้จักคือ
อืม
เนาะ
มีบุญไหล
ก็ว่าจังได
มาถึงรถกับพังอะ โซโคขาด
นะ
มันมันต้อง
อืม
กินคนละมอง
เออแต่ ได้ดีเจ้าของนาได้นี่
อืม
มันอาศัยว่ามันแหลวไวดิ
มันได้ดีเจ้าของนา
เออมันอาศัยว่ามันได้แหลวไว
มึงจะปากกูให้แล้วนั่นกูให้เอาไปนั่น กูจะไปทางที่ลูก ออกไปคือ
สิไปหนองมันห้อง
กีพงมันเอาเราจะพอเลยลุง
หนึ่ง แล้วตัวนี้หนึ่งสองสามนี่แล้วจีน้องมโนมโน
เฮ้ยถ้าสามเอาสิแล้ว
เมื่อนั้นก็
เออ
มัน มันลงพร้อมกันสิมันแหลวไวอยู่สองคันมัน
แล้วไว้อยู่ อันสามขั้นทั้งแล้วไว้ก็นี่
ไปนะได้ละ
ได้เลย
ไปไปไป
ไว้นี้เลย
ไหนมันแบบไหนลูก
เออคือกันนั่นละ
นี่บ่หาลอย
อร่อยต่อสีเลย
อืม
ใช่นี่บ่โคโค
โอ้ยหาลอยเก้าสิบนี่อันเดียวกันเลยนี่
โอ้ยตายตายเหรอ
โอ้ยลุง
หน้าการเดียวกันกับโตที่ กำลังใส่กันวะ
เออ
ไปให้หัวหน้าจัก
นี่ครับ
เครื่องให้เล็กดิบนั่นดีกว่า
อะไร
โอ้
โน้
มันจังซี่นี่เลยหาลอยหนู
ออนออนจักกี่ดาออนนั่น
เด็ดเลย
ปอยงงเลยปอย
อะไรแท้นะ
อันมุยต่อเลย
อะไรแท้
พงให้กีตอกต่อไก่รอ
อะไร
เกียร์ต่อ
ยาเอาไว้
แท้ครับ
ไก่เสื่อมต่อไก่
บ้านก็ได้มันเดี๋ยวมาไว้นี่
มันแปลงได้
มาได้หมดนี่นั่น
นี่เบิ้งถ้าคิดจะแปลงก็ตอกออกปุ๊บนี่เชื่อมหัวน็อตใส่มุงนี้
เออมันมีหมดนี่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  นี่เสื่อมนอนนี่ติดนี่ดึงตัวนี้ออก
อ่า
ลุงเดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
จู
เออ
เนาะ
นี่ครับ
ถ้าเฮาคันคันหัวน็อต
นี่ละนี่ละนี่แต้มตรงนี้
คันหัวน็อตมันใส่ได้นั่นถ้าเฮาไปเสื่อมมันนี่
โอ้แต่ใช้ได้หมอ
เพราะว่า
บุญรองมันหนึ่งมันขันออกเทละอันมันก็เลยได้ ถ้าเข้าผีบาขันไปเรื่อยๆ
บ่ได้พี่บ้าดอก
เก็บ
มาเรียกแซงเดียแกนะลุง
ฮะ
เนี่ย
เรียกแซงเดีย
เหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ
เดินก็เดินคนมือแต่ปล่อยเสืออีพุงนะ
เหลือไม่เยอะ
ปล่อย
เหลือนิดหน่อย
เดินมาแต่เราบ่า
บิงฝั่งนี้ บิงยาวมันเกี่ยวสนุกอยู่
เลียนคนมดเค้กมานี่
ก็เช่นเคยรับบท เจ้าสี่เจ็ด
ขันมันขันอยู่ไว้มันอะไรต้น
ขนเหมือนเดิมไม่รู้น้ำมันมีหรือเปล่านะ เอามานี่ รู้แต่เอามาไม่รู้น้ำมันมีไหมน้ำมันก็ไม่มีจะให้ผมขนโอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์เด้ สิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์วะ
นี่ตอนนี้นะอ้อเลยนี่นี่นี่ปูฮะนี่ตัวเปล่านี่ ขาดแต่น็อตน็อตใส่
ให้สร้างตึกสร้างจักรนั่น
โอ้
เอาน็อตติดมันโอ้
ยมึงจะไปว่าสร้างจักสร้างดาบเถอะ เรามีหมดแล้วสร้างจักเจ้า
มาจากลุงน้อยอยู่
มีสร้างดูดอกบาล้อ เฮ็ดน้อยๆเอาหาร้อยหกร้อยให้เขาสิสอบใหม่
มันต้องใส่น็อต
ถอดใส่ซ้ำหนีป้านหนีแล้วแล้วนี่ข้างนี่โอ้
เออี ตอนแรกที่อีโบตะฮิเกิดนอไกนอไม่นอนอไอเต็มร้อยนะ
อืม บุญเม แต่ไกอี
นอไก
เจิดที่มันเหลียวใช่ไหม
จัดอีรีวิวแล้ว
เนี่ยตอนนี้เถิดยิ้มนี่
อีเจิดเร็วกี่ได้จ้าที่มันเหลียว ตอนสลับอีก
มึงไปเอาเขามาเด้อมากินติ
เออเดี๋ยวเขาก็เอามาวะ
เออลูกน้องเขาบ่ทันได้กินข้าวอยู่เขาก็บ่ทันได้
แล้วแต่เขาหรอก
เกี่ยวข้าวบักลายนึงสิมื้อเขาอึดหนักมัน
เออใจฉันคือผมมอยนะบอกชักมอยนะใจฉันดู
ต้องให้ที่ดี แต่นี่ไอ้ประตูที่เกียมเออ
จีรถเจ้าให้เจ้าเมเจ้าเพออ้าว เรียกแท้ไทยเรียกก็
นี่ล่ะ
เคียมละ <laughs>
พอแล้วนี่
ไม่ทันนี้เคยเคียมนี่
แข็งหลายพอดี
มาเนี่ย
นี่มุมมุมนี่
ตับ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 เลย
โอเคเนี่ย
รถอีปลอนซอปลอนแซงได้เคียมนี่
แล้ว
ตับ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 นั่นนี่เจ้าจิต
เดี๋ยวกูด่าสำเนียงเอาเนี่ยถึงแล้ว
หลอกไอ้ดิ
แน่ใครกัดทำไมตาหนู
นี่นี่นี่นะไอ้อันเน่าอันเน่าหนู
เอออันนั้นกี่อันนั้นกี่ลูก
เออ
มาให้กันนะจะเซให้เบียร์นะเลยลังนี่ให้สัตว์ปัญญาแล้วให้
เอ อ
แค่ไปยืน
ให้บอกน่ะเลอะดุงให้จี้ให้บอกแน่ อยู่ละเจ้าไม่ปลากันนะแอลไกลเลย
ไอ้ดีเฮ้ย
ปวดแน่เนี่ย
ยันยันครับนี่เฮ้ยอ๋อ
เอาละ
เออแต่คนตึกไม่ลองลองไหม ขอบลูก
จีบอยจ้าซาให้ตัวฟ้านู่นจี
ขอบลูกอันนี้ อันนี้ ยันยันนึงตื่นตึกเปียกมูนออก
และไรเนี่ยโอ้สายมัง
เออใส่นอด้ากัดที่จัน
กัดที่ทันเลยและจะเต้งอะไรจะตัดไหน
หีดิงเน่าแล้ว
โอ้ยกันมังเต้งกับ
แล้วบุญแสนเลยโอ้
ตัดเจอเลย
พอยนาได้แสนกว่า
ขายสดเลยบ่ลุง
ขายซีหน้าได้แสนกว่า
อ๋อ
โอ้ยฟอโต้โบหูจะขายดอกถ้าเอาสิบสี่บาท
เดี๋ยวเอา สิบเจ็ด
หากก่อน
โน่สิบสามบาทไงเนี่ยดิ้งลือดิ้งเต้กุย
เออ
โอ้ผสมผลผลิตตัวได้
เขา
สามบาทลุตะใบตัว
บอก
อีเริ่มซอตัวเร็วอีซออีเริ่มบัวเยียกเลยเด้คงไง
แต่ว่าติ๊กตักสิบห้าบาทได้ลุงใส่มังดอกกัดเลยได้ลุงสิบห้าบาทมัง
โอ้ยให้บริการเพื่อให้ไงยี่สิบบาท
แอดไลน์สิบหกบาทเด้อเด้อจ่ายลูกนางพอดีเลยกัดกัดว่าตัดจ่ายลูกนางเลยพอดี
สิบบาท เออไม่ก็หรอ
ปลาเมียดุดาได้เงียบ
ตกเดือนหนึ่ง
ปลาเมียแซงทันกันแน่เงียบไปเลย ไปอยู่มุดดาดวงเลย
ข้าวคำน้ำคำวะ
เออสำนีละสำนีละมันจะ
โอ้ต้องต่อกันได้ใช่ไหม
ส่งกระเชียงมาแอดชามูติแล้ว
ตองกระตอยตองกระหิบืนตองกระตอยตอนดอกแม่เนาหิบืนขับเนาะ
เฮ้ย ยังยัง
ลงสีกับบอลยัวงานพลลงสี อาจารย์บอลมากี่ขับรัด ทุล่าอยู่
โอ้ยอยู่ในเพื่อวันลุงกูไหน
ลองซีเนี่ย
ไอ้นายเราเชิญเกี่ยวเขาแล้วก้อนให้บนน่ะนี่ เดี๋ยวสิไปอยู่ดอก ผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งเด้อป้า
เดี๋ยวบ่ทันแล้วอยู่ว่าลูกสีจังได้แล้ว
ผู้หญิงให้สามร้อยห้าสิบถ้าไปเย็บกระสอบนะบอกมันจะนายจะนำเนาะ
ลงสีเนี้ย
มาของเจมิ่งดิโอของ
แน่บัดพอดข้อในลาวให้ดิ่งมา
คนข้อ
คนข้อ
บัดแม่เล็กบัวกี้
คือชาย
อยากมันนะก็ผู้จัดการกูตะกี้
มอง ถ้าทางโค้งนี่บ่
ติ้งเหรอ
เป็นข้อ
พ่อเฮ้ยว่าจิที่ไหน
เออ
มันเจิมซอยแกแกเป็น
ของที่ยัง
อ๋อธัญญะ
ไอ้วะ
แม่นวะไอ ที่ว่ามองหาหาแยกพ้นข้อนะอ๋อ
โอ้ยบัดพ้นข้อนะแยกซ้ายไป
แมน ออกสายแลนลงไปหน่อยนึงอ่ะ
ของบัก อันนั้น ของบักยังเขาหุ่นนั่น
อืม
เอลี่
อยากมันเราว่าเราลองผู้จัดการ
เงียบปล่อย
เนี่ยเนี่ย
คนมั่งเป๊ะเว้ย มาได้จะกู้เลย แล้วเปิดเซ็ตเลย
นี่คือกระต่าย
น็อตบ่
นี่กูตอนนี้ไง
บางได้เหลือแค่นี้
ผมเบี้ยต่อเส้นนี้ต่อ ถูกต้องแล้ว
นี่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 
อ่ะเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน
อ่า